ไม่ต้องกัดมันเลย ใครกัด ไม่มากัดคนเนี้ย
พ่อทำอะไรแม่ พ่อกอดแม่เหรอ
กับแม่
เหรอเอาพ่อกอดด้วยเหรอ เอาเพชรอยู่ไหนเพชรเพชรจะมาเพชรจะมาอีก
โอ้ ทำไมมีแต่
ไม่มาสิ
แล้วเร็ว เร็ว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 
ลุกขึ้น
เอา
อ้าวอาทิตย์
กัดก่อน
รักเลยรักเลยไป
รักเลย
รักใคร รักพ่อเหรอ
รักเลยรักเลย
มามามา
ดูด้านแบบนี้เลย
ทำไมอ่ะ
no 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 ค่ะ ได้
โอ้ยใช่เกี่ยว
แม่จับไม่รู้เลยโอ้ยแม่จับมาเนี่ย แม่จะลงมาหน่อยแม่ด้วย เย้ของแม่ อะไรไม่ใช่แม่
เอาไปในรัก
แม่
ฮะ
กระโดดสิ
บี
อุ้ย นี่ เหมือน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 ฟิลฟิลฟิล
แม่มาดูหนู
ไหนคะ
หนูมาดู
นกอยู่ในดอกไม้เหรอ
อ้าแม่ แม่ค่ะพ่อทำหนู
เหรอ
ยุ้มยุ้มเลย
กินอะไรอะแม่ กินเหมือนน้ำหอม
อ๋อนั่นไงก็หนูเล่นอยู่ไง
แม่มา
แม่เอาใส่ในห้องน้ำมันนึง
แม่ แม่มาดูหนู แม่มาดูหนู
นกไหนคะ
หนูมาดูนี่
ไหน มาทำอะไร
แม่น่ารัก แม่แม่หนู นอนจี
เห็นแต่ช้าง
เนี่ย
เอาซะแล้ว
กลิ่นหอมนะดูสิ
เห็นแต่ขา
เอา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 
เห็นแต่แล้ว
โอ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ขี่
อะไร
อะไรเนี่ย
ช้าง
หนูขี่ช้าง
น้องพลอยไปขี่สิ
ช้างอะไรตัวเล็ก
ไป ไป
โอ้โห จับดีๆกอดคอด้วย
<laughs>
เออ แม่มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็น
เดี๋ยวแม่ไปแล้วนะเดี๋ยวแม่ไปใช้ได้เร็วนะ แม่ลองไปด้วยไม่ได้มันไปไม่ได้
พลอยมาขี่ช้างนี่
หาพ่อก่อนอย่าแม่ไปกับแม่กันโอเคค่ะ
มาขี่ช้างนี่เร็ว โอเค
เนื้อ
อ่ะ
โอเคค่ะ
เฮมมาจะนั่น
มาแม่มาแล้ว
ขี่ช้างเหมือนกัน
เออไม่ขี่ช้างเหมือนกัน
ไม่ได้ขี่ช้างเหมือนกัน เฮมมาตัวนั้นเลย
แม่แม่ให้พ่อเยอะ
อ๋อมันเป็นน้ำหอมเหรอ
แม่
ใช่
อืม
แม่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 ดวงเอาลูกหอม แม่
เสียงคือแหบแต่พลอย
หนูพี่จ้าอยากขี่ช้าง
เออ
แม่หนูไปด้วยไม่ไปต้องไปเลย
อุ้ย ขึ้นได้ไหมคะ
ไม่ได้อะ ไม่จดจริงๆเลย น้อง
ขี่ช้างพ่อ
โอ๊ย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 
กอดคอด้วยค่ะ กอดคอแม่ด้วยค่ะ โอเคค่ะ
เอาไกลไปครูเอาแม่ไม่ครู
ไปไหนคะ
ไปที่วิ่งค่ะ
ว้ายไม่ต้องหอดดอก
เออ
โอ้
เอาเอาขี่
ยไม่ถึงหรอก
โอ้ยใบวะน้องแม่
อย่ามาสอนสองสอง จุ่ม อ้าว
พี่รักพี่เลย
เออ ผีกล่อง